ตามรอยหลวงปู่สวง หลังจากได้ปลาใหญ่ในห้วยมาประกอบอาหารเย็นเสร็จ คืนนั้นนายเลียดแทบไม่ห่างจากหลวงปู่สวงเลย คิดอยากจะขอเรียนวิชาให้ได้ พยายามเอาอกเอาใจด้วยการนวดเฟ้นให้จนท่านเอ่ยถามว่า จะเรียนไปทำไม วิชานี้เรียนแล้วไม่ได้ร่ำรวย จะทำมาหากินฝืดเคืองลำบาก แต่ความตั้งใจของนายเลียดแน่วแน่ หลวงปู่จึงยอมบอกว่า รอวันพฤหัสจะทำพิธีให้ วันขึ้น8ค่ำเดือน 11 ได้จัดขันห้าขันแปดมีเทียนจากขี้ผึ้งบริสุทธิ์15 เล่ม ผ้าขาวหนึ่งผืน และเงิน 56 บาท แล้วตามท่านไปนั่งสมาธิในป่าช้าหลายแห่งตลอดทั้งคืนจนไก่ขัน แต่ก็ยังไม่มีนิมิตอะไรเกิดขึ้น ระหว่างทางกลับผ่านศาลาวัดโคก ฝนตกหนักลงมา นายเลียดบ่นว่าจะเปียกแน่ แต่หลวงปู่กล่าวเรียบๆว่า เราอยู่ใต้ฟ้า ฝนตกก็ต้องเปียก เป็นธรรมดา ทันใดนั้น ฝนกลับแยกออกสองข้างไม่ตกใส่คนทั้งคู่แม้แต่หยดเดียว พอถึงศาลาขึ้นไปพัก น้ำที่ไหลจากชายคาศาลาก็หยุดไหลเฉพาะตรงที่ท่านยืนอยู่ ขณะนั่งรอนายเลียดอยากสูบยาทั้งที่ย่ามเปล่าไม่มีอะไร หลวงปู่ขอให้ยื่นย่ามมา แล้วล้วงออกมาเป็นยาสูบกับใบมวลราวกับเสกขึ้นมา จากนั้นยังควักต่อออกมาเป็นธนบัตรปึกใหญ่ บอกให้เอาไปตากไว้ให้เจ้าของ นายเลียดเห็นเงินมหาศาลก็คิดหากได้ไว้คงตั้งตัวได้แน่ คืนนั้นพอหลวงปู่หลับก็ค่อยย่องไปที่ศาลาหวังขโมยเงิน แต่กลับไม่พบแม้แต่ใบเดียว เดินคอตกกลับมา พอขึ้นบ้าน หลวงปู่เอ่ยขึ้นโดยไม่ต้องหันไปมองว่า แน่ อยากได้มากถึงกับวิ่งไปเอาเชียวนะ ของเขาไม่ใช่ของเรา เอาไม่ได้หรอก นายเลียดได้แต่ยิ้มเจือนๆด้วยความอาย คืนต่อมาหลวงปู่พาออกนั่งสมาธิในป่าช้าอีก คราวนี้ขณะจิตเริ่มสงบ นายเลียดเกิดนิมิตเสือโคร่งใหญ่กระโจนใส่ ด้วยความกลัวสุดขีดถึงกับสลบไป แล้วเห็นภาพหลวงปู่สวงนั่งเด่นบนจอมปลวก พร้อมอักขระคาถาลอยเด่นตรงหน้า ปุกโท พระอรหัง หลวงปู่สอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออกว่า ปุกโท พระอรหัง จนจิตรวมเป็นสมาธิ ท่านจึงเอ่ยว่า ได้แล้ว แล้วพากลับบ้าน ตอนนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่า หลวงปู่สวงใช้ปาฏิหาริย์ทดสอบใจลูกศิษย์ทั้งเรื่องฝนไม่เปียก การเสกยาสูบและเงินทอง ไปจนถึงนิมิตเสือใหญ่ที่เปลี่ยนเป็นบทเรียนธรรมะ เพื่อสอนให้เห็นคุณค่าของศีล สมาธิ ปัญญา มากกว่าโลกีวิชา